สวัสดีทุกท่าน มาที่ร้านน้องใหม่ นะ มาซื้อข้าวสารก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวสารเบิดแล้ว เออ บ่มีข้าวกินแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกบัดนี้อาดข้าวสารก็ไม่มี ฝนตกเปียกแบบนี้มันสิกลับบ้านได้อยู่บ่นี่ ข้าวสารเรานี่ ไปทุกท่าน
เจอหัวครุนะสนีละดูวันเมียอะไร
ฝนกระตก ทำไมไม่เอารถเข็นนี่ไป
ออนไลน์อีกเครื่องอะยอกได้อันมาบื้นได้งานทีมันอีกเครื่องได้ยอกคนได้
บอก
แต่ละบ้านหิว ไหน
อ่าหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อืม
อืม
ชิมฟรีจ้า
นี่อย่างเนาะมาให้ซิมบัดนี้
ชิมเลยอันนี้
อ่าชิม
อ่ะ
เป็นน้ำยำค่ะ น้ำยำของคุณนิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นใส่ปลาร้า ตัวนี้ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ ชิมได้เลย
อ่า มา
ขวดขวดละสามสิบแปดบาทจ้า
ไหนไหน
อันนั้นใส่ปลาร้าค่ะพี่
อร่อยนะ
ทานได้เลย ตัวนี้พี่จะเอาไปยำใส่วุ้นเส้นหมูสับอย่างนี้ได้เลยค่ะ
อืม
อืม
แล้วแต่ชอบ แล้วก็ขวดประมาณนั้นนะคะ
อร่อย
ขวดละสามสิบแปดบาทรับสักขวดไหม
ไม่เหมือนน้ำจิ้มเราซื้อวันนั้นเราซื้อน้ำจิ้มลูก
อืม
มีซุกี้ก็มีนะคะ
ชิ้น
ของคุณนิดเป็นน้ำจิ้มซุอ่าน้ำซุกี้เอาไปกินกับเนื้อย่างอะไรอย่างนี้ก็มี
อืม ครับ
ค่ะ สนใจ
อร่อยคุณนิดเนาะ
ที่บูธกิจกรรมเลยนะคะ
ครับผมครับ
ขวดละสามสิบแปดค่ะ
<coughs> เอาสอบหนึ่ง ใช่ละ พลังงาน
เจอหน่อยหน่อย เจออะเซอะละเจียจะเลอะเซอะ อาบาดคูล อาบาดคูลเถอะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเอารถเข็น
เอาแต่อ้วนไม่ใช่เดี๋ยวเรียกเขาเขาจะเอารถไอ้นั่นใส่ให้เรา
บอก อ่ะไปไปเรียกเขา เดี๋ยวไปรอที่จ่ายเงิน อ่าตอนนี้เราซื้อข้าวสาร เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกท่านแต่ปัญหาคือฝนตกหนักพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวสารแล้วแล้วฝนตกหนัก ตาที่ได้เมื่ออยู่บนนอกบัดนี้ นี่ ข้าวสารสี่สิบเก้าโลทุกท่าน เนื่องจาก อ่ากินหลายคนเนาะ เออ กินหลายคนนะทุกท่านบ้านเขียวด้วยนะ แล้วก็บ้านผมด้วย ข้าวก็เลยหมดไวนะทุกท่าน เอ่อก็เลยซื้อมาซื้อที่ร้านน้องใหม่ ว่าจะไปที่สกลก็ ต้องเติมน้ำมันรถอีกก็เลย ไม่ได้ไปนะท่าน ซื้อที่นี่แหละ อ่าเป็นยี่ห้อเดียวกันกับที่ซื้อไป ที่ผู้ใหญ่ใจดีให้ซื้อไปฝากยายไลวันนั้นนะ อันเดียวกันเลย แต่ตอนนี้เรายังไปไหนไม่ได้ รอดูฝนก่อน เออ ฝนก็ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย มาตกตอนที่ค่อยซื้อข้าวสาร เออผู้สาวนักเรียน เอา เมืองบรรยากาศ ทุกท่านเลย ฝนตกหนัก
แต่ใจพูดเลยเมียรัก
<laughs> เอา ฝนตกฝนตก สิเมื่อจังใดน้อคอยบัดนี้ ภาวนาขอให้ฝนหยุดตกโดยเร็ว ตอนแรกแผนงานว่ากลับบ้านเร็วเนี่ยว่าจะไป ดันถนนให้ ทางเข้าสำนักสงฆ์นะท่าน ว่าจะไปดันถนน แต่ดูแล้วเหมือน ดันทุรังกลับให้ได้ก่อน เพิ่งข้าวสารอาหารแห้งพี่น้องเอ้ย บาททีนี้ ตกหนักเลย ตอนนี้ก็นั่งแล้วทุกท่านเลย นั่งรอแล้ว ฝนเมื่อไหร่จะหยุดตก คือถ้าฝนตกแบบนี้ถามว่าเรากลับบ้านได้ไหมได้ทุกท่าน แต่ ถ้ามีข้าวสารไปด้วยนะข้าวสารมันจะเปียกพี่น้องเอ้ย มันกลับบ่ได้ ข้าวสารสิเปียก ตอนเราซื้อข้าวสารฝนก็ไม่ตกนะพอเราซื้อเสร็จฝนตกเสยเลย ก็เลยตอนนี้ก็เลยมารอนะ รอให้ฝนหยุดตกซะก่อน เมื่อกี้บัดไม่ตกเนาะ พอเราซื้อข้าวสารเสร็จตกเสย ไม่น่าเลยฝนนี่ อ่ะเดี๋ยวรอต่อไปเรื่อยๆนะท่าน รอจนกว่าฝนจะหยุด มาเจอเสียเป็ดนะท่าน เออ มาเจอเสียเป็ดกำลังรูดของอยู่
ยังไม่ได้รูดของเลย
เออ เพิ่นได้คุยยังผู้สาวนะ โอ้ อ๋อรูดบัตร โอ้ไม่ธรรมดานะเสียเป็ดมีบัตรให้รูดด้วย
โอ้ใช่ปะรู้ปะราชการบอก
อ่ะ เพิ่นรูดบัตร รูดบัตรสวัสดิการ <laughs> ถ้าอันเสียเป็ดเพิ่นมานี่นะทุกท่าน อ่า ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย เอา สุดท้ายพี่น้องเอ้ย ต้องได้ใส่ซื้อถุง ซื้อถุงดำมา เอ้ยกระสันบ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเอ้ย เอาตั้งไว้พี่เลย เออบ่ย่านบัดนี้ตกรถ ได้ถุงดำ ได้ซื้อถุงดำบัดนี้ ไม่ใช่กระสันกระสันบ่ได้กินข้าวได้แรงนี่ เอาบัดนี้ไป จ้าขอบคุณหลายๆไปบัดนี้ ได้เมื่อแล้ว
ไอ้เมื่อห่อเป็นหนึ่งเนี่ยแหละ
กินข้าวเจ้าตอนแรกนะ รถใหญ่ก็มีนะมาเก็บทุกเจ้าของ
ซื้อถุงดำสี่สิบห้าบ่ เขาน่าจะมีถุงถุงดำแถมให้เราเนาะ โอ้ เปียกเลยนี่เนาะถึงโน่นนี่ เดี๋ยวจอด เอา กันศาสตร์เราลงก่อนนะท่านนะ
เดี๋ยวไปแต่อยู่โน่นนะ
ถือก่อน กันศาสตร์ลงก่อนพี่น้องเอ้ย
Sao tí phiền lại cho lọ nữa แต่เด้อเหรอ
จะรอไม่พอฮะ
อืม
คุณเข้าไปในร่องเพลงก่อน
อะไรจะเลาะเนอะละเมกีละร่วงเปรียงตีเหมาะละเมกีตกมัดเนอะกี เมกีก็ไปร่วงเปรียง เมกี
เดี๋ยวลองตำรวจบัว
พลังตำรวจตำรวจกี ลูกน้องตำรวจกีจะเลาะอนุกี แต่เด้อเจอ
ช่วงอะไรโลเสียงดังเนี่ยนะยังเมียมาเชื่อนะ
อะไรระเพงอันเนอะได้
ฮะ
อะไรระเพงอันเนอะได้
เมียนโบย คือคาราเวงเลยนะโบย มีเสียงเพลง
เออ <laughs>
อ่ะไป พร้อมลุย เอากันศาสตร์ลงแล้วทุกท่าน เดินทางวันนี้ ส่วนข้าวสารก็ ใส่ถุงขยะแล้วเรียบร้อย ใส่ถุงดำแล้ว ตกกระตกมาเนี่ยเอา นะ บ่มีฝนเนี่ยมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฟ้าฝนเล่นตลกกับเรา ขี่รถไวขนาด เหยียบน้ำซีมูพร้อม พี่น้องเอ้ย ใครขี่รถยนต์นี่ก็ เห็นเห็นใจรถมอไซค์รถซาเล้งหน่อยเด้อ อย่าเหยียบน้ำใส่กันหลาย มันสิเปียก เอาขออนุญาตเดินทางกลับก่อนทุกท่านสวัสดีครับผม